สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของหลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านได้เผชิญหน้ากับพญานาคที่ภูบักบิด เป็นภูเขาเล็กๆ ห่างจากตัวจังหวัดเลยไม่มากนัก เป็นภูเขาซึ่งอยู่เหนือฟากฝั่งของแม่น้ำเลย โดยมีตัวเมืองเลย อยู่ฟากฝั่งตรงกันข้าม หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านได้เดินทางมาปฏิบัติภาวนาที่ภูบักบิด ชื่อภูบักบิดนี้มีที่มาของชื่อค่อนข้างพิสดารอยู่ กล่าวคือ บนยอดภูแห่งนี้มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง เป็นถ้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ น่าอัศจรรย์ยิ่ง เนื่องจากเป็นอาณาเขตของพวกบังมด หรือกุมะเทวดาได้สถิตอยู่ณที่นี่ ลักษณะของถ้ำบนภูบักบิดนี้ ปากถ้ำค่อนข้างเล็ก แคบ แต่เมื่อผ่านปากถ้ำเข้าไปแล้ว ภายในกลับกว้างขวาง เวิ้งว้าง ผนังถ้ำเป็นรูเป็นซอกหลืบมากมาย อีกทั้งยังมีโพรงลึกอยู่โพรงหนึ่ง ชาวบ้านเรียกขานกันว่า เป็นโพรงของพญานาค หากใครนำเอามะพร้าวมาทิ้งลงในโพรงนี้ มะพร้าวจะไปโผล่ที่กุดป่องอย่างน่าอัศจรรย์ ที่เป็นเช่นนี้ แสดงว่าลึกล้ำจากปากโพรงลงไป คงจะมีสายธารน้ำไหลอยู่ใต้แผ่นดิน และสายธารน้ำไหลอยู่ใต้แผ่นดินนี้ ย่อมซอกแซกทอดยาวไปทะลุถึงกุดป่องได้ เมื่อกาลเวลาก่อนหน้านั้น เล่ากันว่าภายในถ้ำได้มีสมบัติมีค่ามากมายมหาศาลของเทวดา ผู้มีศีลธรรม มีจิตบริสุทธิ์ยิ่ง สมบัติดังกล่าวเป็นเครื่องประดับล้ำค่าของโบราณ ประกอบด้วยแก้วแหวนเงินทอง สร้อยคอ สร้อยข้อมือ สร้อยสายสะพาย กำไล สายสังวาล และเข็มขัดทอง เข็มขัดนาค เครื่องประดับเหล่านี้วางกองอยู่บนแท่นหินในถ้ำ นอกจากเครื่องประดับล้ำค่าเหล่านี้แล้ว ยังมีพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปรูปนาค และพระพุทธรูปเงินขนาดต่างๆ วางไว้บนชั้นหินหลายระดับ แสดงให้เห็นว่าผู้เป็นเจ้าของสมบัติซึ่งเป็นคนโบราณ เป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ถึงกับนำทองคำ นาค และเงินมาหล่อเป็นพระพุทธรูปเพื่อกราบไหว้บูชา ชาวบ้านที่อยู่เชิงเขาภูบักบิดในสมัยก่อนมีสิทธิ์ขึ้นไปยืมเครื่องประดับมาแต่งกายและนำพระพุทธรูปมาเคารพบูชาในงานบุญต่างๆได้เป็นครั้งคราว เมื่อเสร็จงานบุญแล้วก็จะนำเครื่องประดับและพระพุทธรูปไปคืนไว้ในถ้ำตามเดิม ไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์ วันศาสตร์ หรือวันที่มีงานบุญ งานมงคลต่างๆ เช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานโกนจุก งานแต่งงาน ชาวบ้านทั้งหญิงและชายจะมีเครื่องประดับของมีค่าใส่กันแพรวๆ เวลาจะเข้าไปเอาเครื่องประดับในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ มีกฎอยู่สองประการ ข้อแรกผู้ที่จะเข้าไปต้องถอดเสื้อผ้าออกให้หมด แล้วเดินตัวเปล่าๆเข้าไป เหตุที่ต้องทำเช่นนี้ คงถือเอาความบริสุทธิ์ของใจเป็นสำคัญ คือจะไม่เอาเครื่องประดับชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ซุกซ่อนไว้ในเสื้อผ้าที่ใส่ กฎข้อนี้ต้องกระทำเหมือนกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหญิง ชาย เด็ก หรือคนแก่ ข้อต่อมาให้หยิบเครื่องประดับไปได้แค่หนึ่งกำมือเท่านั้น จะเอามากไปกว่านี้ไม่ได้ ผู้คนในสมัยก่อน เป็นคนมีศีลมีธรรมประจำใจ ไม่มีความละโมบโลภมาก เมื่อหยิบยืมเครื่องประดับไปใช้ สมความประสงค์แล้ว ก็จะรีบนำมาคืนไว้ที่เดิม เพราะถือว่าเป็นของกลาง ไม่ใช่สมบัติของตน หรือของใครทั้งสิ้น ต่อมามีบางคนเกิดความโลภ อยากได้เครื่องประดับของมีค่ามาเป็นของตนเอง เข้าไปยืมเครื่องประดับในถ้ำแล้ว ก็ไม่ยอมนำไปคืน ยักยอก ทุจริต เก็บไว้เป็นสมบัติของตนเสียดื้อๆ การกระทำเช่นนี้จึงเท่ากับว่าจงใจเจตนาผิดศีลข้ออทินนาทาน คือลักขโมยทรัพย์ของผู้อื่น เครื่องประดับจำนวนมากมาย ก็ลดน้อยลงไปเรื่อย อีกทั้งทองคำอันสุกเปล่งวาววับ เริ่มหมองคล้ำดำลงไป คล้ายกับทองเหลือง วันต่อมาได้เกิดเหตุร้ายแรงภายในถ้ำแห่งนี้ คือวันหนึ่งได้มีหญิงชาวบ้านจะเข้าไปยืมสมบัติของมีค่ามาแต่งตัว และมีเณรน้อยรูปหนึ่งเดินตามหลังหญิงนั้นเข้าไปด้วย เณรน้อยได้กระทำผิดด้วยเจตนาหยอกเอิ้นหญิงคนนั้น คือเอื้อมมือไปบิดก้นของหญิงที่เดินนำหน้า การกระทำเช่นนี้เท่ากับว่าผิดศีล เพราะมีเจตนาจับต้องเนื้อตัวสตรีเพศ ทั้งยังแสดงกิริยาหยาบคาย ไม่สำรวมตน เหมือนไม่เคารพสถานที่อันควรเคารพ ทันใดนั้น เพดานถ้ำบริเวณไว้สมบัติได้ถล่มโครมคลื่นลงมาปิดทางเข้าทั้งหมด เณรน้อยผู้ทำศีลวิบัติหนีเตลิดจนพลัดตกลงไปในปล่องโพรงพญานาค แล้วไปโผล่ขึ้นที่กุดป่อง การมีชีวิตรอดมาได้เพียง เพื่อจะบอกเล่าถึงสาเหตุที่ถ้ำเก็บสมบัติถล่มปิดทางเข้าออกเท่านั้น เพราะต่อมาเณรน้อยก็กลายเป็นคนสติฟั่นเฟือน จริตเลอะเลือน พร่ำเพ้อถึงกรรมเลวของตน ตราบกระทั่งตายไปอย่างน่าสลดสังเวช นับแต่นั้นมาภูเขาลูกนี้จึงได้ชื่อว่าภูบักบิด หลวงปู่หลุยสมัยเป็นเด็กๆ ท่านก็เคยขึ้นไปยังภูบักบิด และเข้าไปที่ถ้ำนี้ ท่านยังได้เห็นค้อนเพรีโบราณ ขนาดเขื่อง ตั้งเรียงรายอยู่ และมีพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงินองค์เล็กๆ ตั้งอยู่บนแท่นหินในหลืบถ้ำ พระพุทธรูปดังกล่าวมิใช่หล่อด้วยทองคำ หรือเงินทั้งองค์ หากเป็นแผ่นทองและแผ่นเงิน ห่อหุ้มองค์พระพุทธรูปเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปั้นดินเผาบรรจุไว้ในไหจนเต็มหลายต่อหลายใบ แต่ไม่มีผู้ใดนำไปเคารพบูชา ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงปู่หลุยท่านได้จำพรรษาอยู่ที่บ้านกกกอก ซึ่งเป็นพื้นที่เชิงเขา ครั้นออกพรรษาแล้ว ท่านต้องการเปลี่ยนสถานที่บำเพ็ญเพียร จึงได้มุ่งหน้ามายังภูบักบิด เนื่องจากบนภูบักบิด เป็นป่าเขาอุดมสมบูรณ์ ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า สภาพธรรมชาติจึงสงบวิเวก เป็นสัปปายะสำหรับพระธุดงค์กรรมฐาน การขึ้นไปยังถ้ำภูบักบิดนี้ จะต้องไต่เขาขึ้นเป็นระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร และทางขึ้นก็ยากลำบากไม่น้อย เนื่องจากต้องป่ายปีนผ่านก้อนหินตะปุ่มตะป่ำแหลมคม ซ้ำยังมีพงรก เถาวัลย์ ก่อน้ำ ก่อหวาย ขวางทางไปตลอด แต่เมื่อขึ้นไปถึงถ้ำแล้ว กลับเป็นสถานที่อันเหมาะสมในการภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ถ้ำที่หลวงปู่หลุยบุกป่าฝ่าดงขึ้นไป บำเพ็ญเพียรภาวนานี้ ปากถ้ำออกจะเล็ก แคบ แต่ภายในนั้นกว้าง บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงัด เป็นที่พอใจของหลวงปู่ วันเวลาที่หลวงปู่หลุยขึ้นไปบำเพ็ญภาวนาบนภูบักบิด เป็นเดือนธันวาคม อากาศบนภู หนาวเหน็บเย็นเยือก เวลากลางคืนก็มาถึงเร็ว เพียงแค่ล่วงพ้นยามเย็น ความมืดแห่งรัตติกาลก็ครอบคลุมลงมาทั่วทุกอนูบนภูสูง คืนแรก หลวงปู่หลุยนั่งภาวนาบนแท่นหินหน้าถ้ำ จิตรวมนิ่งสนิทอย่างรวดเร็ว แต่แล้วปรากฏการณ์ซึ่งหลวงปู่ไม่เคยคาดคิด ก็พลันอุบัติขึ้น นั่นคือมีมือใหญ่มหึมา ขนยาวรุงรัง ยื่นออกมานอกถ้ำ มือนั้นชูร่อนไปมา หลวงปู่หลับตาก็มองเห็น ลืมตาก็มองเห็น ท่านจึงกำหนดจิตถามไปว่า เจ้าของมือซึ่งชูร่อน เสมือนจะวิงวอนร้องขอสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปรารถนาอะไร แล้วหลวงปู่หลุยก็ทราบว่าเป็นเปรตที่อยู่ในภาวะแห่งความทุกข์ทรมานมานานแสนนาน เปรตตนนั้นมาขอส่วนบุญ หลวงปู่จึงได้แผ่เมตตาให้ นับแต่นั้นเปรตก็หายไป ไม่มารบกวนท่านอีก คืนต่อๆมา หลวงปู่หลุยได้เผชิญกับสิ่งลึกลับ ซึ่งท่านต้องยอมรับว่ามีอยู่จริง นั่นก็คือพญานาค หลวงปู่หลุยเผชิญหน้ากับพญานาค ขณะที่ท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่ พญานาคแห่งภูบักบิดตนนี้ เป็นผู้มีมิจฉาทิฐิมาแต่เดิม ไม่ยอมรับนับถือพระสุปฏิปันโน เมื่อหลวงปู่มาบำเพ็ญภาวนาในเขตของตน จึงได้แสดงฤทธิ์ปรากฏกายลองดีกับท่าน โดยใช้ส่วนหางพันรอบกายท่านหลายรอบ แล้วรัดแน่น หลวงปู่หลุยเล่าว่า ทันทีที่รู้สึกว่าพญานาคมารัดตัว ท่านตั้งสติไม่ทัน ทำให้ตกใจ หลวงปู่บอกว่า หนักอึกซึก หนักอึกซึก หมายถึงอึดอัดมาก อันที่จริง หลวงปู่หลุยเคยมีประสบการณ์เรื่องพญานาคมาเหมือนกัน แต่ไม่เคยพบถึงขั้นเข้ามารัดตัวท่าน จึงทำให้ท่านอดสะดุ้งหวั่นไหวไม่ได้ เมื่อตั้งสติได้ก็กำหนดจิตเอาพุทโธ เป่าเข้าไป ขนดลำตัวพญานาคที่รัดตัวท่านก็คลายออกอย่างรวดเร็ว กระทั่งหายวับไป แม้หลวงปู่หลุยจะเผชิญกับความน่ากลัวของพญานาค ท่านก็ไม่ยอมหนีไปจากถ้ำภูบักบิด คงบำเพ็ญภาวนาต่อไปด้วยความมั่นคงแน่วแน่ พร้อมกันนั้นก็ได้แผ่เมตตาไปให้พญานาคตนนั้น ตราบจนจิตของพญานาคอ่อนลง ยอมรับนับถือท่าน กลายเป็นมิตรที่ดีของหลวงปู่ ภายหลังหลวงปู่หลุยมักจะพาพระเล็ก เณรน้อยไปบำเพ็ญเพียรที่ภูบักบิด และก็ได้พญานาคเป็นผู้ช่วยทรมาน ทดสอบความมั่นคงของจิตใจพระเณรเหล่านั้น อย่างได้ผล การทดสอบของพญานาค หลวงปู่หลุยท่านไม่ได้เล่าเอาไว้ แต่น่าเชื่อว่าพระยานาคผู้ทรงฤทธิ์ในการแปลงกาย และสามารถเนรมิตสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ คงจะกระทำให้พระเณรเกรงกลัว จิตไม่กล้าส่งออกนอก จิตแนบแน่นอยู่ในการภาวนา จนรวมเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็ว การกระทำความเพียรที่ภูบักบิดนี้ หลวงปู่หลุยได้บันทึกเอาไว้ว่า ถ้ำภูบักบิด เป็นสถานที่ทำความเพียร ไม่เบื่อ จิตไม่คุ้นเคยในสถาน เกรงกลัวในสถานเสมอ นำมาซึ่งความเจริญ นิมิตไม่ร้าย เมตตาจิตเสมอภาค ไม่มีอคติ แผ่เมตตา จิตเยือกเย็นดี ถ้ำนี้ปรุโปร่ง ธันวาคม พศ เก้าสิบเก้า เดือนอ้าย พศ เก้าสิบเก้า ถ้ำนี้ได้พิจารณาตายตายที่สงัดดี เป็นหนทางพระอริยะเจ้า ตายคนเดียว ตายด้วยกิเลส คือตายด้วยหมู่ไม่ดี ถ้ำนี้พิจารณาธรรมะแจ่มใส พิจารณาแห่งเดียวรู้ทั่ว ภาวนาได้ทะลุทั้งตัว ภาวนาลมหายใจทุกเส้นขน เทพ อมนุษย์ นาค ในที่นี้ชอบเอาใจมาก แผ่เมตตาจิตนั้นชอบนัก มีเมตตาเสมอภาคต่อบุคคลทั้งปวง จิตสูงมีอำนาจมาก ความรู้เลื่อนจากฐานะเดิมสู่ที่สูงมาก ประหวั่นถึงกึ่งพุทธกาลเสมอ มีปาฏิหาริย์ดีกว่าถ้ำอื่นๆ จิตอุ้มหนุน เอื้อเรื่อยๆ อยู่ถ้ำนี้ไปนานๆ จะมีความรู้ใหญ่โต จิตประวัติคิดถึงกามไม่มี เหมือนที่ถ้ำผาปู่ นิมิตความฝันเป็นมงคล ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ หลวงปู่หลุยจันทสโร จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแก้งยาว อยู่บนภูเขา ซึ่งเป็นเขตของวัดป่าถ้ำแก้งยาว ภูเขานี้เชิงเขาได้ทอดลงมาบรรจบติดกับทุ่งนา เป็นภูเขาไม่สูงนัก แต่ป่าที่ปกคลุมภูเขามีความอุดมสมบูรณ์และสงบ วิเวกเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่ง ถ้ำบนภูแก้งยาวไม่ใหญ่โตกว้างขวางนัก ทำแคร่เล็กๆ พอนั่งภาวนา กางกลดมุ้งได้ แต่หลวงปู่หลุยสรรเสริญถ้ำแก้งยาวมาก ท่านว่าเทพมาก มีพระปัจเจกพุทธเจ้า เสด็จมาอนุโมทนาการทำความเพียรของท่านด้วย หลวงปู่หลุย ท่านมักจะเปลี่ยนที่ภาวนา หากเห็นก้อนหินเหมาะ เห็นร่มไม้ใหญ่ดี ท่านจะใช้ผ้าอาบปัดปัด ใช้หินก้อนนั้น หรือพื้นที่ตรงนั้นสะอาด แล้วท่านก็นั่งลงทำความเพียรทันที บางคราว หลวงปู่เห็นต้นไม้ใหญ่ล้มทอดไปตามพื้นดิน ท่านก็จะขึ้นไปเดินจงกรมบนขอนต้นไม้นั้น ทำให้มีสติระมัดระวังดี มิฉะนั้นจะตกลงมาจากขอนไม้ล้ม วันหนึ่ง หลวงปู่หลุยออกจากถ้ำไปวิเวกที่ร่มไม้ในป่า เมื่อสมควรแก่เวลา ท่านก็กลับเข้ามาที่ถ้ำ ได้เห็นงูใหญ่ตัวหนึ่ง ขดอยู่ใต้แคร่ ซุกหัวอยู่ในขนดนิ่งเฉย ไม่ได้ส่อแสดงกิริยาดุร้ายใดๆออกมา หลวงปู่คิดว่าท่านอาจจะตั้งแคร่ปิดปากรูทางเข้าออกของงูยักษ์นี้ก็ได้ แต่เมื่อพิจารณาดูอย่างละเอียดแล้ว ไม่เห็นปากรูหรือปากโพงใดๆ ผนังถ้ำราบเรียบสนิท ไม่ปรากฏหลืบหิน อันอาจจะอำพรางช่องทางใดๆไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ หลวงปู่หลุยจึงคาดเดาเอาว่า ก่อนหน้าที่ท่านจะกลับเข้ามาในถ้ำ งูใหญ่คงเลื้อยผ่านปากถ้ำ เข้ามาพักผ่อนนอนเล่น ดังที่เห็นอยู่ หลวงปู่คิดว่าเมื่อเขารู้แล้วว่าท่านเข้ามา เขาก็คงจะกลับออกไปสู่ถิ่นที่อยู่เดิม ท่านจึงออกจากถ้ำไปทำกิจส่วนองค์เบื้องนอก เดินจงกรมอยู่นานพอสมควร ก็กลับมายังถ้ำ ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว แทนที่งูใหญ่จะเคลื่อนย้ายออกไป กลับนอนอยู่ใต้แคร่เช่นเดิม ส่วนหัวซึ่งซุกหลบในตอนแรก ตอนนี้ได้ยกมาพาดวางบนลำตัวมหึมา หลวงปู่มีความรู้สึกชักจะคุ้นกับงูตัวนี้ จึงเข้าไปดูใกล้ เห็นในตาของเขาจ้องมองกลับมานิ่งเฉย ในขณะที่ในตาของหลวงปู่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา เมื่องูใหญ่ไม่ยอมขยับเขยื้อน เคลื่อนย้ายไปจากใต้แคร่ หลวงปู่หลุยท่านก็วางเฉยเสีย คิดว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ ต่างฝ่ายย่อมใช้ชีวิตตามเพศตามชาติของตน ไม่ขัดเคืองขัดขวางกัน มีแต่เมตตาต่อกัน ในค่ำคืนนั้น หลวงปู่กางมุ้งกลดบนแคร่ของท่านตามปกติ ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งทำความเพียร ตามวัดปฏิบัติเป็นปกติ โดยมีงูตัวมหึมานอนขดอยู่ใต้แคร่เงียบๆ ตอนเช้าตีสาม หลวงปู่จะลุกขึ้นล้างหน้า สวดมนต์ ภาวนาแผ่เมตตา งูใหญ่ที่ขดอยู่ใต้แคร่ก็ย่อมได้รับกระแสธรรมชาติจากหลวงปู่โดยตรงยิ่งกว่าผู้ใด น่าแปลกอย่างยิ่งที่งูใหญ่ตัวนั้นขดตัวนิ่งอยู่ใต้แคร่ของหลวงปู่หลุยถึงสามวันสามคืน ประหนึ่งมาขอรับบารมีธรรมอันชุ่มเย็นจากหลวงปู่โดยตรง ซึ่งท่านก็ได้แผ่เมตตาให้ด้วยความการุณ อยู่ครบสามวันแล้ว งูใหญ่จึงได้ออกไปในขณะที่ท่านออกไปวิเวกนอกถ้ำ เวลาเลื้อยออกไป ท่านไม่เห็น แต่เห็นรอยที่ผ่านไป ปรากฏว่าต้นไม้ใบหญ้าราบเป็นทางยาวตั้งแต่ปากถ้ำไปจนถึงเชิงเขาซึ่งเป็นชายทุ่ง ขณะนั้นนาข้าวกำลังขึ้นเขียวขจี รอยที่งูเลื้อยผ่านทุ่งนาเป็นช่องโล่ง แลลิบลิ่วไปไกลสุดสายตา แสดงว่าเป็นงูยักษ์ตัวมหึมาอย่างน่ากลัว เพราะต้นข้าวที่เขาปักดำเป็นแถวเป็นก่อห่างๆกันนั้น ถูกลำตัวงูทับราบไปถึงสามก่อ สามแถว เป็นทางโล่งไปตลอด ทั้งนี้หลวงปู่หลุยเล่าว่า ขณะที่งูใหญ่เข้ามานอนขดอยู่ใต้แคร่ของท่าน มองดูก็ใช่ ว่าจะใหญ่โตเท่าใดนัก แต่ร่องรอยซึ่งปรากฏเป็นหลักฐาน ตั้งแต่ปากถ้ำไปจนถึงชายทุ่ง แล้วเลื้อยผ่าท้องทุ่งกว้างใหญ่ หายไปในป่าเขาลำเนาไพร เป็นรอยพญางูใหญ่ตัวมหึมา ยากที่จะมีผู้ใดพบเห็นมาก่อน มีผู้ถามหลวงปู่หลุยว่า หรือรอยจะเป็นพญานาค การที่เขามาขดอยู่ใต้แคร่ของหลวงปู่ โดยมีขนาดลำตัวไม่ใหญ่โตนัก คงเนื่องจากการนิรมิตด้วยฤทธิเดชให้ตัวเล็กลง เพราะยังมีเณรน้อยไปคอยปรนนิบัติอุปถากท่านอยู่ด้วย พญานาคจึงไม่ต้องการให้เณรเกิดความตื่นตระหนก หวาดกลัว หลวงปู่หลุยไม่ตอบ หากแต่ยิ้มยิ้มเท่านั้น แล้วท่านได้พูดเลี่ยงๆไปว่า เวลาพญานาคออกไป เขาส่งเสียงดัง อี อึด อึด มีคนได้ยินหลายคน แต่ไม่มีใครคิดว่าเป็นเสียงพญานาค นี่คือความมหัศจรรย์เกี่ยวกับพญานาคที่หลวงปู่หลุย จันทสาโร ท่านเคยเผชิญมา ซึ่งมีผู้คนมากมาย ทั้งๆที่เป็นพุทธศาสนิกชน ไม่เชื่อว่าพญานาคจะมีจริง คิดว่าเป็นเรื่องเล่าขานให้เกิดความสนุกสนาน หรือเป็นแค่นิทานชาดก แต่โปรดคิดกันสักนิด หลวงปู่หลุยจันทสาโร เป็นพระอริยะเจ้าผู้บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ไม่ยอมด่างพร้อยในพระธรรมวินัยเด็ดขาด และเป็นที่น่าเชื่อว่าท่านได้ละสังขารสู่แดนพระนิพพานแล้วองค์หนึ่ง ดังนั้นเรื่องพญานาคที่ท่านกล่าวถึงจะเป็นเรื่องเลื่อนลอยได้อย่างไร